พ้อแล้วครับผม
บ่ได้เอามีดเนาะ
แม่นครับผม
มีดอยู่ เขามาเลาะเบิ่งเอากระต่าไว้นอกจ้ะ บางหันกะบ่าวเพิ่นไปเลาะคนเดียวเนาะ
ครับ
กำลังบานใหม่เด้นี่บ่าว
แม่น
สี่ดอกเนาะ บานใหม่ๆ จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดในวันที่ 27 จ้ะ กันยายน 2568 จ้ะ มื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมิกคือเก่าจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางกับบ่าวเอ็มเบิ่งจ้า ว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดงดเห็ดวายจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม ดอกแรกครับผม เห็ดเผิ้งเนาะ
เห็ดเผิ้งขาลายเลือดจ้ะ
ปาด บานเบิดเลยเนาะ
อู้ พ้อกันตอนเฒ่าบ่ แต่พอได้อยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย คันพ้อจูมเนาะ
แม่น
คักขนาดเด้อจ้านี่ สาวนางบ่ได้มาหลายมื้อเติบเนาะ
ครับ
บานเบิดเลยจ้ะพี่น้อง บู๊ แต่ว่ายังพอได้อยู่เนาะ ไปหมก
ครับ คือเห็ดปวกแห้งดอกนี่
จ้ะ หน้านี้ก็เห็ดเริ่มอึดเนาะ
ครับ
เริ่มวาย ก็สิเอา อู้ ได้บ่นี่ บ่ได้
ไปเชื่อมัน
ได้แต่ขา เอาขามันไปหมก โอ้ย ร่วงโรยหมดเลย อ่ะ ขาไปให้คนเฒ่าหมก ตัวนี้ได้ปะ โอ้ย เห็ดเสือเนาะ
ครับ บานเบิดเลย
นี่ก็บาน
ดอกหนึ่งครับผม เห็ดไข่โพนครับผม เห็ดมันปูครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับผม มันปูใหญ่ ดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดเผิ้งข้าวใหญ่พี่น้อง ดอกยังงามอยู่พี่น้อง บ่ได้ปาดให้เบิ่งเด้อครับ บ่ได้เอามีดมาครับผม แยกกับสาวนางไปหาครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม สงสัยดอกนี้เน่าครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม อีกสองดอกครับผม ดอกนี้จะใหญ่นะพี่น้อง งามๆ เลยครับผม ว้าด พ้ออีกแล้วครับผม สีดอกใหญ่นะครับผม ดอกนี้ ยังแข็งอยู่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม บานแล้วครับผม พ้ออีกแล้วครับผม
บ่ได้เอามีดเนาะ
แม่นครับผม
มีดอยู่ เขามาเลาะเบิ่งเอากระต่าไว้นอกจ้ะ บางหันกะบ่าวเพิ่นไปเลาะคนเดียวเนาะ
ครับ
กำลังบานใหม่เด้นี่บ่าว
แม่น
สี่ดอกเนาะ บานใหม่ๆ จ้ะ จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้า สรุปยอดได้ยอดหมานจ้า สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดในช่วงเห็ดงดเห็ดวายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมิกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็มาเป็นเห็ดระโงกแดงเนาะ
แม่นครับผม
มีแต่ดอกบานจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวาน บ่แม่นมื้อวานดอกจ้ะ สาวนางบ่ได้มามื้อนี้จักมื้อ หลายมื้อเติบเนาะ
แม่นครับผม
สองสามมื้อจ้ะ สาวนางบ่ได้มาเก็บเห็ดจ้ะ มื้อนี้ก็มาเป็นเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ เห็ดระโงกก็มีแต่เห็ดระโงกบานจ้ะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า